ค่ะคุณยีนเรามีงานในโซนของอาเซียนที่เป็นงานที่ใหญ่
ครับ อ๋อ
AI
เราเล่น
อ๋อ AI
อันนี้เป็นผม
สวย
ทานไม่ลงแล้วแต่คุณอย่างเงี้ยอ่ะ
จริงเสียดาย
วันแล้วนะฮะแกะทั้งหมดนี่นะฮะ
ชั่วโมงเดียวชั่วโมงเดียว
รวมๆไงเพราะมีหลาย
เธออย่างปลานี่ใช้ระยะเวลานานแค่ไหนคะ
อ๋อ ก็มาร่วมงานกันได้เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ Right now for you around 6:30 we have the grand opening
ถ่ายทอดสดหรือการแข่งขันชกมวยก็จะเป็นมวยไทย
ค่ะ มากยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่แล้วนะครับมีส่งสัญญาณมาแล้วบอกว่าเดี๋ยว
ค่ะ
Ceremony this evening. Now, the Muay Thai Festival here at Icon Siam is a festival that will give everyone the opportunity to learn a little more about Muay Thai. The
Standing alone, we are the out of hand body, Muay Thai. Pride and honor, we embody Muay Thai.
ปราณี คุปตาสา ผู้จัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติให้เกียรติขึ้นกล่าวเปิดงานค่ะ
ก็คือดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะที่ได้เข้าร่วมกิจกรรม ที่มีคุณค่านะคะของศิลปะมวยไทยของเรา แล้วก็เป็นมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็มวยไทย Festival 2022 นะคะ ในนามของกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย และในฐานะที่ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ ได้มอบหมายให้ดิฉันมาในนามของท่านด้วยนะคะ วันนี้กิจกรรมเนี่ยจะมีจนถึงวันที่ 5 นะคะ ซึ่งจะมีตามที่ทางพิธีกรได้รายงานท่านทั้งหมดแล้วนะคะ โดยที่เราต้องขอบพระคุณกรรมการคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ ที่มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะคะ เป็นประธานคณะกรรมการบริหารกองทุน และประธานคณะกรรมการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ
มวยไทยซอฟต์พาวเวอร์มวยไทย
ต้องบอกว่า โอ้โห ใครเห็นนะฮะทั้งคนไทยและต่างชาติเห็นแบบนี้นี่ประทับใจแน่นอนครับ เป็นภาพจดจำครับ
ใช่แล้ว นะคะ so lady
ขอบคุณครับ Wow,
ให้สื่อมวลชน
absolutely spectacular, guys. Thank you so Fashion show ของเราครับ What a wonderful, beautiful fashion show here. Thank you to all of our นี่แหละครับคือความสวยงามโชว์สุดท้ายด้วยครับ อย่างที่บอกไปตลอดทั้งค่ำคืนนี้
โอ้โหมีอีก อยากได้ชุดเลยค่ะแมทธิว
ชุดสวยนะ สวยนะ
เนาะ
ใส่เที่ยวอะไร
คุณทีมแฟชั่นโชว์ของเราด้วยนะคะ จัดมาได้อย่างสวยงามทันสมัยมาก
ใจเธออยู่ไม่เหมือนเดิมท่าทีที่เปลี่ยนไป